สวัสดีค่ะ วันนี้โมโมมิมี่เข้าครัวค่ะ วันนี้จะมาต้มโคล้งปลากดนะคะ เป็นปลากดแม่น้ำโขงค่ะ อันนี้เป็นปลากดที่เราฉีกแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต้มโคล้งกัน ส่วนที่ยังไม่ได้บีเป็นประมาณนี้ อันนี้คือ1ตัว เนี่ยค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีปลากดค่ะ พริกขี้หนูแดง หัวหอมแดงทุบค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ มะขามเปียกค่ะ มะนาวค่ะ ตามด้วยพริก แห้งทอดค่ะ พริกแห้งทอดไว้ใส่ตอนสุดท้ายเลยนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ต้มเคี่ยวให้น้ำตะไคร้ใบมะกรูดออกเลยนะคะ ต้มนานๆค่ะ เดี๋ยวเราจะตักตะไคร้ใบมะกรูดทิ้งค่ะ ค่ะ ต้ม ตะไคร้ใบมะกรูดสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ใส่หอมแดงกับพริกลงไปเลยค่ะ ค่ะ เราเคี่ยวไปสักพักหนึ่งเราก็ใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ ตัวมะขามเปียกนี่ทำให้น้ำซุปหวานขึ้นนะคะ เราก็มาเริ่มทยอยตักตะไคร้ออกเลยค่ะ ไม่ต้องตักออกหมดนะคะ ตักออกเป็นบางส่วนค่ะ เพราะตะไคร้มันจะเยอะเกินไป ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลากดลงไปเลยนะคะ ปลากดแนะนำให้เอาไปล้างนิดนึงนะคะ เพื่อให้ ตัวปลาเขาไม่มีฝุ่นนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ได้เลยค่ะ ต้มสักพักหนึ่งอะค่ะ ให้ปลานิ่ม ค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาเลยค่ะ จะใส่ผงชูรสก็ได้นะคะ ถ้าเราชอบค่ะ หอมปลาค่ะ เหมือนปลาย่าง ค่ะ ต้มปลาใช้เวลาประมาณสัก 20 นาทีนะคะ เพื่อให้เนื้อปลากดนิ่มค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปปรุงรสต่างหากเลยนะคะ ค่ะ เรามาตักใส่ชามค่ะ เสร็จแล้วเราก็บีบมะนาวเพิ่ม เพราะเมื่อกี้ใส่มะขามเปียกไปไม่ค่อยเปรี้ยว เสร็จแล้วใส่ใบยี่หร่าค่ะ ตามด้วยพริกแห้งเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูต้มโคล้งปลากดค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ